เจ้าเพสัตว์โลกฮาฮาพาเพื่อนเครียดแคปชั่นเจ้าไก่นักขันขันยาวจนเกือบหมดลม
แคแด โซเชียลสนุกจังโว้ย ขอบคุณสมาชิกทุกท่าน
สวัสดีครับผมและตอนนี้คุณก็อยู่กับปลื้มในรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยก่อนจะเข้ารายการนะครับผมผมอยากจะพูดเรื่องหนึ่งมากเลยนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับราคาเครื่อง PlayStation ห้า ครับผมใช่ครับผมถ้าใครดูเทปพี่แล้วจะรู้นะครับผมว่าผมเพิ่งได้ Play ห้า มาเป็นของขวัญวันปีใหม่นะครับผมมาซึ่งหลังจากได้มาเป็นของขวัญวันปีใหม่ครับผมมาปรากฏว่าราคาเครื่องศูนย์ออกมาไม่กี่วันต่อมาเลยครับนั่นก็คือแบบใส่แผ่นได้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทและแบบไม่ใส่แผ่นราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องที่ฉันได้มาโดนไปแพงมากถึงแม้ว่าแม่ซื้อให้ปีใหม่ก็ตามแต่ก็ยังรู้สึกเสียดายตังค์แทนแม่ <laughs> เอาน่ะอย่าไปสนใจเรื่องนั้นเลยครับผมมาของขวัญเขาไม่สนเรื่องราคากันใช่ไหม <laughs> โอเคถ้าใครอยากเล่น Play ห้านะครับก็ลองเครื่องศูนย์นะครับผมมาใกล้ออกแล้วนะฮะกับราคาตามที่ว่าไปเมื่อกี้เลยนะครับผมฮะส่วนผมเล่นแล้วลองแล้ว happy มากๆภาพสวยกินใจ I love โอเคผมเรามาดูในโลกออนไลน์วันนี้ดีกว่าครับผมว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากนี่เลยครับผมมากับเว็บ Catdumb นะครับผมมาเป็นข่าวที่กำลังไวรัลมากเลยนะครับผมนั่นก็คือชาวเน็ตแห่นั่งตบไก่หลังมีนักฟิสิกส์บอกว่าเราทำให้ไก่สุกได้หากตบมัน สองหมื่นสามพันสามสิบสี่ ครั้ง ตบไก่ สองหมื่นสามพันสามสิบสี่ ครั้งจะทำให้ไก่สุกจริงเหรอไหนอ่ะดูหน่อยเขาบอกว่ากลายเป็นเรื่องขำๆอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์กันไปแล้วเมื่อในต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาได้มีผู้คนจำนวนมากออกมาพยายามทำการปรุงไก่ให้สุกด้วยการตบมันเอ้าไม่ตบไก่เหรอไปตบมัน หลังจากที่ได้ทราบว่าในแคฟิสิกส์แล้วเรื่องดังกล่าวสามารถเป็นไปได้จริงตบไก่ให้สุกเป็นไปได้เหรอวะทำไมโดยเรื่องราวในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากในเว็บไซต์ Reddit ได้มี user คนหนึ่งออกมาถามคำถามที่น่าสนใจว่าถ้าพลังงานจลน์เปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนได้ผมต้องตบไก่แรงแค่ไหนกว่าที่ไก่จะสุกได้ถ้าพลังงานจลน์ เปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนได้แล้วถ้าพลังงานรวยล่ะ ทำไมวันนี้กูคึกจังวะ ต่อโดยคำถามของเขาแม้จะดูตลกแต่ก็ไม่ได้ไร้สาระไปอย่างที่คิดดังนั้นนักฟิสิกส์บนโลกออนไลน์จึงได้พยายามหาคำตอบของคำถามนี้กันและมีนักฟิสิกส์นามปาร์เกอร์ก็ออกมาให้คำตอบว่าหากจะตบไก่ให้สุกในครั้งเดียวเราจะต้องมีมือที่เคลื่อนที่เร็วกว่า หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้าจุดห้าหก เมตรต่อวินาที The Flash เหรอ หรือโซนิกเร็วไปกูจะเคลื่อนที่มือเร็วขนาดนั้นได้ยังไงวะ อ่ะต่อแต่มันก็แน่นอนว่ามือของมนุษย์ธรรมดามันก็แค่จะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะสามารถตบอะไรด้วยความเร็ว หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้าจุดห้าหก เมตรต่อวินาทีและต่อให้ทำได้จริงผลที่ออกมาก็คงไม่ใช่ไก่สุกเฉยๆเป็นแน่แน่ครับเร็วขนาดนั้นไก่เละไม่มือมึงก็ไก่ด้วยแหละเละแน่นอนครับแล้วก็มีคนมาจำลองให้ดูครับผมว่าแค่ตบไก่ด้วยความเร็ว หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เมตรต่อวินาทีจะเป็นยังไงฮะอ่ะดู แหลกแหลกทั้งมือทั้งไก่แหลกไม่ได้ดังนั้นนักฟิสิกส์คนนี้ครับจึงระบุผลค้างอีกแบบไว้ด้วยว่ามือมนุษย์โดยเฉลี่ยมีน้ำหนักประมาณ สี่ กิโลกรัมและสามารถตบด้วยความเร็วเฉลี่ย สิบเอ็ด เมตรต่อวินาทีซึ่งหากไก่หนักราวๆ หนึ่ง กิโลกรัมและต้องปรุงจากอุณหภูมิสูงองศาเซลเซียสไปจนถึง สองร้อยห้า องศาการตบธรรมดาหนึ่งครั้งจะทำให้อุณหภูมิไก่เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดเก้า องศาหรือก็คือเราต้องใช้การตบไก่ สองหมื่นสามพันสามสิบสี่ ครั้งในการทำให้ไก่สุกโอ้ นี่เองครับเป็นที่มาครับผมตัวเลขที่ออกมานี้แม้จะยังดูบ้าระห่ำที่จะทำอยู่บ้างแต่ก็ถือว่าอยู่ในขอบเขตที่อาจจะทำได้จริง <laughs> ย้ำว่าอาจจะทำได้จริงนะโอเค ผมว่านี้น่าสนใจมากผมว่าเดี๋ยวผมจะมาลองทำให้ดูครับผมว่าถ้าตบไก่ สองหมื่นสามพันสามสิบสี่ ครั้งเนี่ยจะทำให้ไก่สุกได้จริงไหมไปดูในเคสต่อไปอาทิตย์หน้าเลยครับรอดูกันครับอ่ะอันต่อไปด้วยครับจาเพสมปอนแคปชั่นจะเคโอ้เกี่ยวกับจระเข้แน่นอน
เป็นอะไรทำไมตดบ่อยจัง
เราจะขี้ มันไป match กันได้ยังไงวะ ต่อไป จากเพจมหากาพย์เจ้าหญิงดิสนีย์แคปชั่นทิงเกอร์เบลโอ้นางฟ้าตัวน้อยอยู่กับปีเตอร์แพนครับผมฮะไหน นั่นนั่นนั่นทิงเกอร์เบลเหรอทิงเกอร์เบลที่นั่งอยู่กลางน้ำพุที่ไม่มีน้ำพุด้วยแห้งๆบ่อแห้งๆโอ้ย อุ้ยอุ้ยตกตกเฮียตกจริง แล้วทิงเกอร์เบลดูไปดูมาอันนี้หน้าเหมือนไอ้นี่นะยมทูตใน Death Note อะไอ้ลุกอะต้องมีคนคิดเหมือนผมแน่เลยไหน
นี่ไง
รู้ไหมนางฟ้าชอบกินแอปเปิล โอ้ยเอาต่อไปจากเพจเคเลทับมือชอบชื่อเพจว่ะเป็นแคปการสนทนาครับเป็นเหมือนคนหนึ่งส่งอีโมจิโยนลูกบอลครับผมฮะโยนไปแล้วรับด้วยนะหัวใจเราอ่ะ
อืมเข้าพอดีเลยถังขยะ
โอ้ยเพลงนี้ต้องมาและต้องมีคนคิดเหมือนผมอีกแน่ๆโอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ โอ้ยต่อไปจากเพจ Little Girl Caption Our Meme Star อ่าเป็นเหมือนโพสต์นี้ครับผมรวมคนที่ชอบถูกใช้มาเป็น meme ครับผมฮะมาดูกันว่าปัจจุบันเขาหน้าตายังไงกันบ้างครับผมฮะมาอ่า อันนี้ครับผมเห็นบ่อย หน้า meme นี้จะมาแบบเวลามองอะไรสักอย่างแล้วทำตาปื้อๆครับแบบใช่เหรองี้นี่เขาปัจจุบันครับว้ามีเขาแล้วมีเขาแล้วหล่อเฟี้ยวเลยอ่าอันนี้หน้าเจที่เวลาแบบเป็น meme แบบเวลานั่งคิดอะไรเยอะๆครับผมจะเป็นตัวเลขแบบฟิสิกส์ขึ้นมา อันนี้หน้าเจปัจจุบันครับโอ้เหมือนเดิมเลยมีอีกครับเฮ้ยอันนี้อันนี้ผมชอบไอเด็กกำมัดไหนดูหน้าเขาตอนนี้ดิเอ้ยโตแล้วครับผมโตแล้วว้าวเออจริงๆไอ้ meme นี่ก็เห็นเหมือนสักพักเองนะก็ไม่ได้นานมากนะแต่เจ้าตัวโตแล้วเนาะโอ้ หรือกูแก่แล้ววะเลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยนานกลัวจัง มีอีกมีอีกอ้าวหน้าน้องคนนี้ก็เห็นบ่อยนี่โตเป็นสาวแล้ว <laughs> ผมชอบ meme นี้ meme ที่น้องคนนี้จะไปอยู่กับไฟไหม้ครับผมจำได้แล้วก็นี่เขาปัจจุบันนะอ่าโตเป็นสาวแล้วเหมือนกันสายตายังเหมือนเดิมโลกจะลุกเป็นไฟไอ้อันนี้ดังอันนี้ต้องคู่กับไอ้แมวสม็อกผมรู้ไอ้ meme แบบฮ่าได้ยาวเงี้ย <laughs> อ๋อหน้าเจ๊เขาเหมือนเดิมครับแต่ว่ามุมนี้แกสวยนะโว้ ดูดีจัง นี่ไงสม็อกสม็อก ไอ้สม็อก กระจานผักของเขา นี่ปัจจุบันเขาอยู่นี่เอ้ยน่ารักผมตามเขาใน ไอ จี ด้วยนะไอตัวเนี้ยน่ารักชอบอ่ะต่อไปเดี๋ยวครับจากคุณนพดลแคปชั่นเราสอนดีแน่ๆเลยขนาดเด็กอาบน้ำอยู่ยังอยากเรียนกับเราเลยไง ยังไงครับอ๋อเป็นเหมือนเรียนจากที่บ้านครับผมฮะไหน
พันธการเรียนพันธการเรียนอยู่ใช่ไหม เออโอเค <laughs> เวลาเรียนอ่ะเนาะเรียนอ่ะการศึกษามันเรียนได้ทุกที่เลย เออ
วรรณการวรรณการเอาถ้วยอย่างพี่ไปเลย <laughs> สุดยอดว่ะวรรณการวรรณการทำดีว่ะการเรียนรู้เรียนที่ไหนก็ได้เรียนจากบ้านก็ได้แม้แต่เรียนตอนอาบน้ำก็ยังได้วรรณการเยี่ยมไปเลยว่ะต่อไปจาเพสันโลฮาฮาพาเพื่อนเครียดแคปชั่นเจ้าไก่นักขันขันยาวจนเกือบหมดลมยังไงไหน เกือบตาย เอ้ย มึง มึงขันแบบเนี้ยอายุไม่ยืนนะบอกเลย ปกติมันต้องแบบมีโชคเว้ย ไก่เว้ย มันต้องมีโชคแบบหยุดนิดนึงว่าแบบ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แล้วก็ แล้วก็เอ๊ะนึกออกป่ะ มึงจะมาเอ๊ะ ยาวอย่างนี้ไม่ได้ ยาวจนไปทำอย่างอื่นได้เลยอะ โอ้ยอันต่อไป จากคุณชัยบัณฑิตอ่าเป็น status ครับผมฮะว่าก่อนที่เธอจะมาหลงเราก็อยากให้เธอหลงปังก่อน <laughs> รู้แล้ว ใครเกิดไม่ทันแม่งไม่ get ว่ะเอ้ามาขนาดนี้แล้วเพลงมา
ลองปัน ลองเหล่า
เกิดไม่ทันนะเลยหากากเลยมันเป็นเพลง intro ของเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ครับผมฮะใครใครไม่เคยดูไปดูนะฮะสนุกมากอ่าต่อไปอ่าเป็นเหมือนภาพวิดีโอจากกล้องวงจรปิดครับผมฮะของพี่คนหนึ่งที่นั่งรถเข็นครับผมฮะไหนอ่านี่ครับพี่คนนี้กำลังจะเหมือนกำลังจะเข้าบ้านนะครับผมฮะ โอ้แล้วก็ขึ้นไม่ได้ครับโอ้ โอ้โอ้พี่ระวังนะโอ้ยพี่ไงโอ้ยเจ็บไหมนะอ่ะ โอ้ยกูสงสารทำอะไรวะเนี่ยฮะ ทำอะไรสมควร โอ้ยอันต่อไปจาเบโจโก อ๋ออันนี้เหตุการณ์ดูซีเรียสครับผมเป็นเหตุการณ์ณโรงพยาบาลครับว่ามาไข้สูงมากเลยเอ๊ะแอกเอาคนไข้มาชนทำไม เพราะคนไข้ที่ชนคือคนที่ใช่ไงล่ะ ไอเราก็นึกว่าเป็นมุกเกี่ยวกับติดโควิดเนาะคอมเมนต์จากลูกเพจครับอ๋อแอดครับเล่นมุกได้เจ๋งมากๆเลยเข้ากับสถานการณ์ด้วยทำให้ผมมีรอยยิ้มในวันที่เงียบเหงานี้ได้ปรบมือให้เบยครับแอดเอาเป็นว่าลูกเพจชอบครับเดี๋ยวนะไม่ใช่ลูกเพจคอมเมนต์นี่ว่าไอ้เจ้ากู้คอมเมนต์เอง เหงาแหละดูออกโอ้ยอันต่อไปจากเพจนัดเป็ดแคปชั่นใช่เลยอ่าเป็นคุณครูถามนักเรียนครับผมว่าอันไหนใช่ที่สุดวงให้ครูหน่อย นี่ ไอเด็กคนนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะอันต่อไปจาเพเวียโซ แคปชั่นเขินหมดแล้วเต้าบ้าเขินอะไรวะความรู้สึกเมื่อเดินผ่านโซนขายมือถือแวะดูก่อนได้นะเชิญได้นะครับสนใจรุ่นไหนไหมเนาะหารุ่นไหนอยู่คะสอบถามได้นะคะอืมร้านไหนดีเนาะ เอออันนี้จริงผมว่านะพี่ๆที่ขายแบบอยู่ในโซนมือถือเลยนะเป็นเซลล์ที่เก่งนะถ้าเกิดว่าไปร้านอื่นหรือโซนอื่นเนี่ยมักจะนั่งกันเงียบๆนั่งเล่นมือถือบ้างอะไรบ้างแล้วก็เราจะรู้สึกแบบพี่ซุปตอนนี้แหละ ฮอตจริงๆเลยกู อ่ะต่อไปจาเพเวียแล้วลิเพชรแคปชั่นกูบอกว่าอยาอะไรอ่ะอ่าเป็นเหมือนพี่ๆตำรวจกำลังตามรอยคนคนหนึ่งครับผมฮะโดยมีกางเกงในอยู่และจะให้หมาดมครับแล้วหมาก็ทำหน้าแบบ มึงจะให้ดมจริงๆเหรอ มึงเห็นคราบนั้นไหม อ้าวโอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ fan art ทุกอันที่ส่งกันเข้ามาเลยนะครับผมชอบทุกอันเลยนะครับถ้าใครอยากส่ง fan art อีกนะครับผมมาสามารถอัปโหลด fan art ของคุณได้ที่ InstaGram ของคุณครับและติดแฮชแท็กปลื้ม fan art ครับพร้อมกับแท็กมาให้ InstaGram ของผมนะครับปลื้ม underscore official และเราก็จะเอามาออกกันในรายการอย่างนี้นะครับผมฮะแล้วก็ขอขอบคุณ VRZO Membership ทุกคนเลยนะครับที่สมัครกันเข้ามาขอขอบคุณทุกๆรายชื่อเลยนะครับขอบคุณครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับ มีตอนอื่นจากรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยอยู่ครับ ไปกดดูได้เลยนะครับผมมาสนุกแน่นอนครับผม แล้วก็ส่วนตรงกลางกลมๆนี่คือกด subscribe นะครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลยฝากกด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลามี trending ใหม่ๆโซเชียลใหม่ๆ มาจะได้เสิร์ฟโดยตรงถึงมือถือคุณเลยนะครับผมฮะฝากกันด้วยนะครับผมโอเคงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายเจอกัน